คือจิตวิทยาสายดาร์กในการทําให้คนรู้สึกชอบคุณโดยอัตโนมัติแล้วชอบโดยไม่มีเหตุผลครับมันคือเทคนิคของการดีฟคอ o n ัชชั่นครับนั่นกคือการที่คุณตั้งคําถามเกี่ยวกับความฝันครับนะว่าชีวิตของคุณเนี่ยคุณมีความฝันอะไรบ้างคะนะครับคุณมีความฝันอะไรบ้างครับเป้าหมายของคุณอยากมีบ้านเท่าไรมีรถเท่าไรมีอะไรต่างๆพวกนี้พอเขาตอบมาเนี่ยให้คุณบอกเฮ้ยความฝันของคุณเหมือนฉันเลยนะครับ สมองของอีฝ่ายจะรู้สึกว่าเฮ้ยนี่คือเพื่อนร่วมทางนี่คือพวกเดียวกันครับนี่คือคนที่มีความฝันแบบเดียวกันนี่มันคือกลุ่มก้อนจิตวิญญาณเดียวกันเพราะงั้นเนี่ยสมองของอีฝ่ายจะรู้สึกผูกพันกับเราโดยอัตโนมัติโดยไม่มีเหตุผล <S <S เรื่องนี้ครูความสอนไว้ในคอร์สพลิกสถานะราคาเต็มเนี่ย8,900บาทครับคีย์สำคัญที่คุณขาดไปทักษะสำคัญของคนมีความรักที่เขาไม่เข้าใจครับ บางคนเนี่ยหมดเงินไปเป็นแสนครับหวังว่าจะได้รับความรักกลับมาครับแต่มันก็ไม่เป็นดังใจคิดครับวันนี้มีเคทหนึ่งปรึกษาคูความหลังบ้านครับให้เงินเดือนละ4ี่หมื่นครับหวังว่าเขาจะรักเรามากขึ้นครับช่วยปลดหนี้ปลดสินทุกสิ่งทุกอย่างครับแต่สุดท้ายก็ไม่เป็นดังใจครับเงินที่คุณโยนลงไปทั้งหมดเท่ากับศูนย์ครับเขามองว่าคุณคือตู้ ATM สาธารณะครับแฟนมีเงินเดือนเนี่ยสองหมื่นพอคุณไม่เข้าใจจิตวิยา กลายเป็นว่าเขาเอาเงินเดือนนี้ไปให้มือที่3ามหมดเลยครับ5เดือนก็แสนหนึ่งแล้วนะครับเงินจํานวนนี้ของแฟนของเรานะตกไปอยู่กับมือที่3แทนที่มันจะเป็นเงินทุนในการส่งลูกคุณเล่าเรียนต่างๆจนถึงจบปริญญาได้เลยนะบางคนยอมขายที่ขายทางขายไร่ขายนาทรัพย์สินมรดกต่างๆของตัวเองเพื่อมาสร้างชีวิตอยู่กับแฟนคิดว่ามันจะต้องอยู่กันตลอดรอดฝั่งแต่ปรากฏว่า สุดท้ายจบได้ว่าแฟนมีมือที่สามมันยังมันยังคุยอยู่กับแฟนเก่าของมันมันยังแอบคบกับคนโน้นคนนี้อยู่คบอยู่กับที่ทํางานเดียวกันของมันนู่นนี่นั่นต่างๆบางคนมาเป็นล้านครับสุดท้ายเหลือศูนย์บาทร,บราคาเต็มเนี่ย8,900บาทครับโปรพิเศษเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะนะครับเพียง1990บาทครับเฉพาะ5ท่านแรกที่สมัครครูคอมมีโบนัสครับคุณจะได้วิดีโอพิเศษครับมูลค่า3,000 900บาทครับคือ10แอดจิตวิยาปันหัวมือที่3ครับอันนี้ฟรีครับโดยเฉพาะคนที่แฟนเริ่มลดสถานะเริ่มมีมือที่3อันนี้บอกสเต็ปบายสเตว่าคุณควรทำอะไรบ้างและจะมีวิดีโอพิเศษครับ7จิตวิยาแก้กแกปัญหาแฟนดองแชทคนที่แฟนไม่ค่อยตอบแชทไม่ค่อยอ่านแชททำไงให้เขาตอบเร็วๆนะครับทำไงให้คนอยากทักกลับมาหาคุณครับมูลค่า3,900บาทครับอันนี้ ฟรีครับและไม่พอครับคูคอมแถมอ e ีบุ๊กหนึประโยคพูดให้ตัวเองดูมีค่าจำไว้ครับว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่างคนพูดไม่เป็นก็จะเสียทุกอย่างมูลค่าอันนี้หนึ่ยเก้าบาทครับหเล่มครับโดยมูลค่าทั้งหมดขอ,ของของของแถมเหล่านี้ของแถมพิเศษเนี่ยนะครับเก้าบาทครับอันนี้ แถมฟรีแพ็ก3นี้แถมฟรีเฉพาะย้ำนะครับคนที่ c f ในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับเฉพาะ5ท่านแรกนะครับ